สวัสดีนะครับพบกับช่อง ช่างตั้มกกอกนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับนกเล็กของเราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี น้องเล็กนะครับ มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับหลังจากเอ่อ ไปช่วยงานนะครับไปช่วยงานลุง สามเดือนแล้วพี่น้องเนาะ อืม ไปช่วยงานลุงสามเดือนแล้วพี่น้องอืม วันนี้ก็จะมาช่วยงาน <laughs> มาช่วยงานผมนะครับวันนี้เนาะอืม มีอะไรที่ต้องทำอยู่พี่น้องเนาะ อืม ตัวนี้ก็แบ่งเบาภาระลุงได้เยอะนะครับ ผมก็ไม่ได้ไป ช่วยอยู่ประจำเนาะพี่น้องเนาะก็เอา เครื่องจักรนะครับเข้าไปช่วยเนาะ ไปเทแรงผมนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ไปช่วยนะครับ อยากให้ทำงานสะดวกสบายขึ้นนะพี่น้องนะครับ ขุดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับก็พอได้นะครับ เอฟ ซี อืม ก็พอได้นะครับดีกว่าเอาเสียมจกพี่น้องขุดเนาะ อืมก็พอได้ใช้อยู่พี่น้องนะครับขุดนั่นขุดนี่นะครับ ขุดหลุมทรงหลุมส้วมนะครับได้หมดนะครับ เอฟ ซี เออก็ตามสภาพนะพี่น้องเนาะ ก็พอได้แก้อยู่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี วันนี้เราก็ <laughs> จะมาทำงานของเรานะพี่น้องอืม หลังจากไปช่วยงานลุงนะครับสามเดือน วันนี้ก็จะมาช่วยงานพ่อเลยพี่น้องไอ้ลูกชายนะครับน้องเล็กนะครับ ตัวโปรดนะครับของยูทูบเบอร์อยู่นั่นนะครับเพราะแบ่งเบาภาระเขาได้หลายอย่างพี่น้องนะครับ นี่แหละผมเอาไปให้ลุงใช้เพราะอะไรนะครับอยากให้ลุงสบายนะครับ แบ่งเบาภาระเลยพี่น้องแบ่งเบาแบ่งเบาแรง พี่น้องแบ่งเบาแรงนะครับของลุงนะครับ จะทำงานได้สะดวกขึ้นนะพี่พี่น้อง ขุดนั่นขุดนี่หิ้วนั่นหิ้วนี่นะครับพี่น้องพอได้ย่อนอยู่ได้พี่น้องเว้ย มันห้างก็ทำงานได้อยู่พี่น้องนะครับดีกว่าเอาเสียมจกขุดอยู่พี่น้องนะครับ วันนี้เราก็จะ เอามาทำงานของเรานะครับ เอฟ ซี อืม เอามาใช้ประโยชน์ก่อนนะครับค่อยกลับไปทำใหม่นะครับ เอฟ ซี ไปอยู่นั่นก็โอ้ตั้งแต่ ทำโคกหนองนาใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี อืม ช่วยงานนะครับช่วยงานลุงนะครับ มาแล้วก็จะมาทำงานที่นี่นะครับวันนี้เนาะ เพราะว่าเราต้องใช้งานนะพี่น้อง อืม ก็บอกลุงแล้วนะครับบอกลุงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวกลับไปเอาไปให้ใช้ใหม่นะครับ เอฟ ซี ลุงต้องได้ใช้หลายอย่างอยู่แล้วนะครับเพราะทำโคกหนองนาหรือจะ ขุดทำหลุมส้วมขุดคลองขุดอะไรก็พอได้ใช้อยู่พี่น้องนะครับ พอได้ใช้พอได้แก้นะครับ เอฟ ซี ขุดคลองน้ำคลองอะไรนะครับ เออเอาน้ำออกจากสระแบบนี้นะครับก็พอได้นะครับตกแต่งนะครับเกลี่ยดินเกลี่ยอะไรนะครับ อพอได้แก้นะครับ เอฟ ซี อืม ก็ช่วยงานได้หลายอย่างพี่น้องนะครับ แบ่งเบาภาระได้หลายอย่างพี่น้อง แบ่งเบาแรง นี่นะครับ มาถึงบ้านนะครับ น้องเล็กมาถึงบ้านนะครับ ก็ประมาณ เอ่อห้าทุ่มครึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เพราะเราเอ่อพาน้องๆแวะทานข้าวนะครับ ที่ เอ่อ ที่เอ่อวานอนนะครับ เอฟ ซี ที่วานอนนิวาสนะครับ ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับ ก็พาไปทานข้าวนะครับ พาลูกน้องไปทานข้าวนะครับ เมื่อ คืนนี้นะครับ ถ้าไม่แวะทานข้าวก็จะถึงเร็วกว่านี้อยู่นะครับ เอฟ ซี ก็จะถึงเร็วกว่านี้นะครับ ทานข้าวก็ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ถึงว่าเร็วอยู่พี่น้องนะครับ เหยียบก็เป็นร้อยร้อยยี่สิบนะครับ เพราะถนนมันโล่งนะครับ เมื่อวานนี้เนาะ เอฟ ซี นี่นะครับ น้องเล็กก็ <laughs> มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี จะมาช่วยงานพ่อแล้ววันนี้นะครับ เอฟ ซี น้องเล็กนะครับ <coughs> ขวัญใจของ <coughs> ยูทูบเบอร์นะครับ คนที่ไม่เคยขับก็ได้ขึ้นมาขับคันนี้นะครับ หรือเป็น ปรมครูนะครับ เป็นครูนะครับ ให้หลายท่านนะครับ เอฟ ซี ผมก็ไม่ได้หวงไม่อะไรนะครับ เรื่องรถนะครับ ไม่ได้หวงนะครับ ไปช่วยนะครับ ไปช่วยด้วยใจพี่น้องนะครับ มีใครบ้างนะครับ ที่กล้าแบบผมใจแบบผมพี่น้องเอ้ย ที่เอารถไปจอดทิ้งนะครับ สามเดือนพี่น้องนี่ ถึงสามเดือนนะครับ มีไหมถามนะครับ เอฟ ซี ใจถึงเหมือนผมไหมพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผมว่าโอ้ยากพี่น้องไอ้หายากนะครับ เอฟ ซี ที่จะเอารถไปจอดถึง <laughs> สองสามเดือนครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วเราแล้วนะครับ เพราะเราจะมาทำงานของเรานะ เอฟ ซี มีงานต้องทำนะครับ มีงานทำอยู่แล้วนะครับ แต่อยากเอาไปช่วยลุงนะครับ ไปช่วยนะครับ เพราะจะได้ แบ่งแรง นะครับ ให้ <coughs> งานออก มาดีแล้วก็เร็วนะครับ เอฟ ซี ดีกว่าจะเอา เอ่อเอาจอบเอาอะไรขุดพี่น้องนะครับ เอาจอบเอาอะไรขุดนะครับ ก็จะเร็วกว่าอยู่นะครับ เอฟ ซี ถึงมันจะเล็กถึงมันจะเก่าก็เออทำงานได้นะครับ ทำงานได้นะครับ ถึงจะเก่าก็ทำงานได้นะครับ รถใหม่ก็จริงนะครับ แต่งวดนะครับ เอฟ ซี อันนี้นะครับ เก่าแต่ไม่กุ้มนะครับ เอฟ ซี ใหม่แต่กุ้มนะครับ หาเงินใช้งวดนะครับ เอฟ ซี ทำของมันไปนะครับทำได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็มีแรงขับมันหรือเปล่านะครับ สู้กับมันได้หรือเปล่านะครับ เครื่องจักรนะครับ ไปช่วยงานนะครับตั้งสามเดือนนะครับ เอฟ ซี อืมมีใครใจถึงเหมือนผมไหมกล้าไหมพี่น้องนะครับ อืมน้องเล็กก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาลงมาทำงานแล้วนะครับ เอฟ ซี เอาลงมาทำงานแล้วนะครับ กับน้องเล็กนะครับ อ่า ก็จะเอาไปช่วยอะไรพี่น้องนะครับช่วยลุงเนาะ ช่วยกันนะครับ เอฟ ซี ว่าสงสารลุงนะพี่น้อง เพราะใช้จอบใช้อะไรนะครับ อยากให้งานเร็วขึ้นนะพี่น้องนะครับอยากให้ สบายขึ้นนะครับงานรวดเร็วพี่น้อง ทำห้องนงห้องน้ำขุดคงขุดคลองนะครับ อพอได้ย้อนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยข้างๆนี่ก็นะครับ เอฟ ซี อย่าไปดูถูกมันนะครับ มีน้ำมันเติมมันไหมนะครับพี่น้อง ทั้งวันเหมือนกันนะครับพอทำตามภาษามันไปเลยพี่น้องนะครับ ตามสภาพนะครับ มันก็ทำทั้งวันเหมือนกันเลยแหละพี่น้องนะครับมัน <laughs> มีน้ำมันให้มันเท่าไหร่นะครับ มันก็ทำของมันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับน้องเล็กนะครับเอามาก็โอ้ย น้ำจะจะไหลหลายคนพี่น้องนะครับ <laughs> อืม ถ้าทำงานอ่า ต้องใช้จอบเลยพี่น้องไอ้บัดนี้นะครับ อืม มันก็จะเหนื่อยหน่อยพี่น้องนะครับนี่แหละ ผมเอาไปช่วยเพราะอะไรนะครับอยากให้เบาแรง นะครับ เอฟ ซี ถึงสามเดือนนะครับ วันนี้ก็น้องเล็กก็กลับถึงบ้านกกอกเรียบร้อยนะครับ มาทำงานช่วยพ่อก่อนเด้อน้องเล็กนะครับ เจ้าคุณก็เป็นพี่น้องนะครับมาริโอก็เป็นนะครับเจ้าคุณขับเป็นนะครับ เอฟ ซี ขับได้นะครับ แต่ใจไม่เอาขี้ค้านพี่น้องนะครับ ขี้ค้านพี่น้องนะครับเป็นนะครับเจ้าคุณนะครับมาริโอขับเป็นนะครับแต่ขี้เกียจพี่น้องนะครับอืม ต้องเลยสุกหัวใส่พี่น้องเอ้ยนะครับอืม ไม่ต้องย่านหรอกพี่น้องนะครับเลยพี่น้องอืม <coughs> มีแต่กี่ที่รถกี่ที่ยัง มันบ่เป็นจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เอฟ ซี เนาะอืม มันก็เมื่อยทกด้วยเจ้าของผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยนะครับอืม ก็คนอื่นเนี่ยกลัวแต่รถพังไปนั้นแบบนี้พี่น้องเขาขับรถพี่น้องเอ้ย อะไรมันมีเปลี่ยนมีขายอยู่นะครับอย่าไปกลัวมันนะครับ เอฟ ซี อืม นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ